สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Forex Academy Channel นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Indicator 2 ตัวนะครับ ที่ช่วย Support การเทรดให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือ Indicator ที่ชื่อว่า MM Price นะครับ MM Price คือ Indicator ที่ไว้สำหรับบอกหน้าต่างราคาณปัจจุบันนั้นนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ไม่ชอบที่เวลามองหน้าต่างราคาจากทางด้านขวา ซึ่งมันมองได้ยากและเล็กยิ่งกว่านะครับ ก็สามารถเรียก indicator ตัวนี้ไว้เข้ามาสำหรับการมองราคาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน indicator ตัวที่ 2 นะครับ ชื่อว่า GP Clock นะครับ ก็คือ indicator ตัวนี้นะครับ GP Clock เป็น indicator ที่ทำหน้าที่บอกเวลาจบแท่งของแท่งเทียนใน Time Frame นั้นๆนะครับ อย่างสมมุติว่าตอนนี้ที่ผมแสดงอยู่ก็คือ Time Frame ของ H1 นะครับ ก็คือ Time Frame ของ 1 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่า GP Clock ก็จะทำหน้าที่นับถอยหลังให้แท่งเทียนนั้นจนกว่าแท่งเทียนนั้นจะหมดเวลาการแสดงผลนะครับ อย่างเช่นว่าแท่งเทียน 1 ชั่วโมง แท่งนี้นะครับ เหลือเวลาอีก 16 นาทีกับอีก 23 วินาทีนะครับ ที่จะเริ่มเป็นแท่งต่อไป GP Clock ก็จะเข้ามาทำหน้าที่บอกเวลาสำหรับการเข้าเทรดที่แม่นยำขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบแท่งนับเป็นนาทีหรือคำนวณเป็นวินาทีก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ก็สามารถดึง indicator ทั้ง 2 ตัวนี้เข้ามาใช้เพื่อให้สะดวกต่อการเข้าเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานของ indicator ทั้ง 2 ตัวที่ผมได้แนะนำไปได้มีการใช้งานแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือต่างๆ หรือเทคนิคในการเทรดต่างๆในตลาด Forex นะครับ สามารถติดตามช่อง Gold Forex Academy Channel ของเราไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผลิตคลิปที่มีคุณภาพให้กับนักลงทุนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ